ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน BB SHOP 34 นะครับ ก็หลังจากที่ เราพ่นสีรองพื้นเสร็จแล้ว อันนี้ผมทิ้งไว้1วันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขัด เริ่มทำสีจริง แล้วก็เคลือบแลคเกอร์ด้าน เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะพ่นสีจริงเนี่ย เดี๋ยวเราต้องเช็คความเรียบร้อยอีกทีนึง แล้วก็เดี๋ยวเราก็ขัดเปิดผิว ด้วยนะครับ เพราะว่าสีรองพื้นกลบรอยเนี่ยจะมีเนื้อจะเยอะนะครับ จะมีความหยาบนิดนึง ถ้าเกิดเราไม่ขัดรูปให้มันเรียบเนี่ย เดี๋ยวสีจะออกมาไม่เรียบสวยนะครับ
แผ่นกระดาษทราย ตัวนี้นะครับ ผมจะใช้เป็น ฟองน้ำเคลือบกระดาษทรายนะครับ ข้อดีของมันก็คือมันจะสามารถขัดส่วนเว้าส่วนโค้ง ตามซอกมันจะ งอได้พับได้นะครับ สะดวกนะครับ แล้วก็สามารถขัดแห้งก็ได้หรือขัดน้ำก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้เป็นเบอร์พันนะครับลูบให้สีรองพื้นกลบรอยเรียบนะครับ แต่ก็ระวังอย่าให้ขัดทะลุนะครับ ส่วนงานที่มีตามดมีอะไรเนี่ยผมก็เก็บรอยด้วยสีโปแห้งเร็วนะครับ เราโปไว้แล้วก็เดี๋ยวเราก็ต้องขัดทิ้งให้หมดครับ จะเก็บไว้แค่รอยที่เป็นตามดเป็นหลุมนะครับ อันนี้ก็เป็นสินค้าจากเนเธอร์แลนด์นะครับ โปทิ้งไว้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราขัดทิ้ง อันนี้ก็คืองานที่พร้อมที่จะพ่นแล้วนะครับ ขัดเรียบร้อยแล้ว สังเกตนะครับเนี่ยครับตรงรอยตามดอะไรเนี่ย ผมก็จะโปด้วยโปแห้งเร็วแล้วเราก็ขัดทิ้งให้หมดนะครับ ตามคลิปเลย เนี่ยครับ จะเหลือแค่ทิ้งไว้สีโปทิ้งไว้ตรงรอยเท่านั้นนะครับ ครับผม เรามาเริ่มพ่นสีจริงกันเลยนะครับ สีจริงที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ ก็ได้ตามโจทย์ที่ลูกค้าเรียกไว้นะครับ เป็นสีเทาเทาดำด้านนะครับของ H749 ของซามูไรนะครับ ก่อนใช้เราก็เขย่าสีให้นานก่อนครับ ในลักษณะแกว่งๆประมาณ 3 นาทีนะครับ เพื่อให้สีออกมาเรียงตัวสวย แล้วก็ไม่มีปัญหาหัวฉีดตันนะครับ เขย่าไว้ครับประมาณ 3 นาที ต่อไปนี้ก็ก่อนพ่นสีจริงเนี่ยก็เช็ดด้วยผ้าเหนียวอีกทีครับ เช็ดฝุ่น ต้องเช็ดทุกครั้งนะครับ ผ้าเหนียวเพื่อให้ฝุ่นไม่เกาะชิ้นงานนะครับ ลดปัญหา ฝุ่น ไปได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ ต่อมาเราก็จะเริ่มพ่นแล้วนะครับ ก็ ในรอบแรกเนี่ยสีมันอาจจะยังกลบตัวไม่ดีครับ เพราะว่าสีตัวนี้มัน มีเกล็ดนะครับ เราต้องพ่น บางๆเทสดูก่อนครับว่าเนื้อสีมีลักษณะยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราพ่นจนรู้สึกว่าผิวมันขึ้นเปียกแล้วเนี่ย แล้วมันยังไม่กลบตัวเราอย่าไปฝืนนะครับ ก็ เราค่อยพ่นในรอบต่อไปครับ ก็ตอนนี้ก็เก็บขอบก่อนครับ สังเกตตอน นี้นะครับ ก็คือผมพ่นหน้าเต็มแล้วแต่ว่าสีมันยังไม่ค่อยกลบตัวนะครับ ยังเห็นชั้นรองพื้นอยู่นะครับ เราก็ไม่เป็นไรครับ เราอย่าเพิ่งคาดหวังให้มันกลบตัวก่อน เราก็พ่นเก็บขอบเก็บส่วนที่คิดว่ามันเข้าถึงยากนะครับ แล้วก็เราก็พ่นหน้าเต็ม สังเกตไหมครับ ว่ามันขึ้นเปียกแล้วแต่ว่าสียังไม่กลบตัว เราก็อย่า เพิ่งไปเน้นหนาไปครับ เราพ่นไปก่อนรอบแรก สีเบอร์นี้ผมพ่นไป3รอบนะครับ เหมือนกันครับชิ้นต่อไปก็เป็นหน้ากากนะครับ เราก็ทำเหมือนที่เราพ่นถังเมื่อสักครู่ครับ ก็เอาผ้าเหนียวเช็ดก่อนนะครับ เพื่อเก็บฝุ่นตรวจสอบชิ้นงานให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ เริ่มเก็บขอบก่อน ที่ผมไม่อยากวางงานก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราไปพ่นเก็บขอบก่อนแล้วเดี๋ยวไปวางงานแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นรอยนะครับ ก็รอบแรกก็จะ ต้องถืองานไว้ก่อนนะครับ ในการพ่น เราก็เก็บขอบ เก็บซอกให้เรียบร้อยครับ แล้วก็พ่นหน้าใหญ่ ครับพ่นไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ทำเหมือนกับ ที่พ่นถังไว้ครับ ก็ พ่น3รอบครับ แต่ละรอบก็ทิ้งช่วง 5-10 นาทีนะครับ ส่วนชิ้นใต้ท้องนะครับ อกล่างครับ ก็จะใช้เป็นสีดำด้านครับ อันนี้ก็ทำตามสั่งลูกค้านะครับ ก็จะมีอกล่างแล้วก็คีบ แล้วก็ชิ้นส่วนท้ายนะครับ ที่เป็นดำด้านนะครับ การพ่นก็จะเหมือนกับการพ่นทั่วไปเลยครับ ก็คือเก็บขอบก่อน แล้วก็ตามสังเกตนะครับ มันจะมีเบ้ารูน็อตเนี่ยครับ ก็ต้องค่อยๆพ่นเก็บรูในให้หมดนะครับ แล้วก็พ่น ก็ ตัวนี้ก็พ่น3รอบเหมือนกันครับ ทิ้งช่วง 5-10 นาที
พอเราตรวจสอบชิ้นงาน ทุกชิ้นแล้วนะครับว่า ไม่มีชิ้นไหนที่ต้องแก้ไขแล้วนะครับสีที่พ่นสีจริง เต็มทุกส่วนนะครับ เราต้องตรวจสอบขั้นตอนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อสีจริงที่เราพ่นไปเนี่ยตามซอกตามมุมเข้าไปไม่ถึงนะครับ เราก็ยังแก้ได้นะครับตอนนี้ เช็คแล้วครับไม่ สมบูรณ์ทุกชิ้นก็เดี๋ยวเราไปขั้นตอนเคลือบด้านกันเลยนะครับ
เคลือบด้านที่ใช้นะครับ ก็เป็นของ RGB นะครับ เป็นอัตราส่วน 4:1 นะครับ ก็การผสมก็จะเหมือนกับแลกเกอร์ เงาทั่วไปนะครับ ก็คือ ผสมตามอัตราส่วน 4:1 นะครับ ก็ใช้ไม้วัดทุกครั้งนะครับในการผสม แล้วก็ตามด้วย hardener นะครับ ตัวเร่งแข็งนะครับ 1 ส่วนนะครับ พอเราเท 2 ตัวนี้แล้วก็ เราคนให้เข้ากันก่อนนะครับ เนื้อแลกเกอร์ตัวด้านเนี่ยก็จะ ขุ่นๆนะครับ แล้วก็ตามด้วยทินเนอร์อะคริลิก 3602S นะครับ คนให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปพ่นกันเลยนะครับ ครับก่อนที่จะพ่นแลกเกอร์ด้านเนี่ย เราก็เช็ดทำความสะอาดเหมือนเดิมครับ ด้วยผ้าเหนียวก่อน ก็เช็ดไปเช็ดมานะครับ แล้วก็ ดูงานแล้วเริ่มเลิกลักนะครับ ว่าย้ายงานก่อนดีกว่า เพราะว่ากลัวละอองแลกเกอร์จะไปโดนนะครับ ต่อมาครับก็ พ่นแลกเกอร์ด้านนะครับ ก็ ปืนพ่นที่ผมใช้นะครับ เป็นปืนยี่ห้อสตาร์นะครับ รุ่น SMP นะครับ ด้ามน้ำเงิน หัว 1.4 นะครับ ก็หมุนสี2รอบ 2 รอบครึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ลม 2 บาร์นะครับ ก็เหมือนกับการพ่นสีจริงครับ ก็เก็บขอบ ชิ้นงานอะไรให้เรียบร้อยก่อน แต่ตัวแลกเกอร์ด้านเนี่ยเราไม่ต้องถึงกับพ่นฉ่ำครับ แต่ขอให้พ่นเนื้อเต็มนะครับ ผิวอย่าหยาบนะครับ พ่นพอดีพอดี ผมก็พ่นตาม ข้างกระป๋องแลกเกอร์ที่เขาแนะนำนะครับ ก็คือพ่น2รอบนะครับ ทิ้งช่วง 15 นาทีนะครับแลกเกอร์ด้านในส่วนของแลกเกอร์ด้านพ่นแค่2รอบ ทิ้งช่วง 15 นาที ครับเราก็พ่นพอเปียกนะครับ พอเนื้อผิวตึงไม่หยาบนะครับ แล้วเราก็พักงานไว้ การพ่นหน้ากากก็เหมือนกันครับ ทำวิธีเดียวกันหมดก็คือเช็ดด้วยผ้าเหนียวให้เรียบร้อยครับ แล้วก็พ่นเก็บขอบเก็บอะไร เก็บส่วนที่เข้าถึงยากนะครับ ก็จะเมื่อยมือนิดๆครับ เมื่อยข้อมือครับ พอต้องถืองาน ไปด้วยพ่นไปด้วยนะครับ ใจเย็นๆครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ตัวแลกเกอร์เนี่ยก็ต้องใส่ชุดพ่นสีให้ดีนะครับ เพราะละอองแลกเกอร์เนี่ยมันจะ ไปเกาะเสื้อผ้าเราได้นะครับ เราก็ safety ตัวเราด้วยก็หาชุดมาใส่นะครับ แล้วก็ใส่หน้ากากให้เรียบร้อยนะครับ เราก็พ่นทุกชิ้นในลักษณะแบบนี้ครับ เดี๋ยวตัดภาพ ตอนเสร็จเลยดีกว่านะครับ
อันนี้ตอนเคลือบใหม่ๆมันจะยังดูเงาๆนะครับ เดี๋ยวเรารอให้แลกเกอร์ด้านเซ็ตตัวสักครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อแท้ๆของมันนะครับ
ตอนนี้ก็เซต ชิ้นงานประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็ผิวแลกเกอร์ก็จะเริ่มด้านแล้วนะครับ มีความสวยงามครับ ก็เดี๋ยว หลังจากแลกเกอร์แห้งเนี่ย เดี๋ยวทิ้งไว้สัก 1 วันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะ แกะเทปกาวที่ปิดส่วนที่บังเช่นบังหัวน็อตบังรายละเอียดต่างๆครับที่ผมไม่ต้องการให้สีละอองสีไปโดนนะครับ ก็เดี๋ยวแกะกระดาษออก แล้วก็ตากทิ้งไว้สัก 2-3 วันนะครับ แล้วก็จะแพ็คงานส่งลูกค้านะครับ
แลกเกอร์ที่ใช้ก็จะเป็น RGB นะครับแลกเกอร์ด้าน แล้วก็ปืนสตาร์นะครับหัว 1.4 แต่แลกเกอร์ด้านนี่จะใช้ผมว่าใช้เปลืองกว่าแลกเกอร์เงาทั่วไปนะครับ อันนี้ 1 ลิตรนี่ก็เกือบหมดกระป๋องเลยครับ ชุดสี 1 ชุดรวมถัง ของคาวาซากิ นินจา400 นะครับ ยังไงผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ